สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมช่องอาชีพแก้จนBELL.CHANNEL นะครับเนาะวันนี้ก็จะมีเทคนิคหนึ่งเทคนิคดีๆมาบอกเพื่อนๆนะครับในการเลือกซื้อพริก ทำน้ำจิ้มปลาหมึกนะครับปลาหมึกย่างนะครับเนาะทำน้ำจิ้มปลาหมึกย่างโดยเฉพาะนะครับนี่ก็จะเป็นน้ำตาหน้าอุ้ยนี่ก็จะเป็นหน้าตาน้ำจิ้มของผมนะครับเนาะก็จะแดงๆเหนียวๆนะครับเข้มข้นหน่อยนะครับนี่ครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยครับเวลาราดกับปลาหมึก นี่ครับ ก็สีสันก็โอเคนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะน่าทานเหมือนกันนะครับเนาะ ก็ของผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับวันนี้ผมจะเอาเคล็ดหนึ่งเคล็ดลับเทคนิคดีๆนะครับมาบอกให้เพื่อนๆนะครับทำยังไงให้พริกของเราเนี่ย ไม่เหม็นเขียวนะครับ ก็เทคนิคที่หนึ่งก็คือของผมเลือกใช้นะครับเลือกใช้พริกแดงจินดานะครับทุกคนห้ามใช้พริกขี้หนูเขียวนะครับพริกแดงจินดานะครับก็ให้เพื่อนๆปั่นผสมกับรากผักชีเยอะๆนะครับ รากผักชีจะสามารถกลบกลิ่นของพริกแดงได้นะครับเพราะพริกแดงจินดานี่เขาจะไม่ไม่ฉุนเกินไปครับกลิ่นของพริกเขาจะไม่ออกไม่ออกเลยนะครับ ก็ถ้าใช้พริกขี้หนูหรือพริกเขียวครับกลิ่นเขาจะฉุนมากนะครับผมเคยลองใช้มาหมดแล้วนะครับพริกนะครับ หมดค่าพริกไปก็เยอะเหมือนกันนะครับโอ้หมดค่าพริกหมดค่าน้ำตาลไปนี่ ลองสูตรมานี่เอาทิ้งเอาเท่าไหร่ไปโอ้โหจนกว่าจะชั่งได้เลยว่าหมด เยอะ หลายพันนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ให้ใช้มะนาวสดนะครับห้ามใช้มะนาวไอ้ น้ำนะครับนะทุกอย่างเราต้องใช้ของจริงหมดนะครับมะนาวแพงก็ต้องใช้มะนาวสดนะครับเนาะ น้ำจิ้มเราจะได้ออกมาอร่อยนะครับนี่ครับให้ใช้พริกแดงจินดานะครับทุกคนนี่ ปั่นผสมกับรากผักชีไปเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับเนี่ยครับ น้ำจิ้มของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับค่อนข้างเหนียวนะครับจะออกมาเหนียวๆเลยนะครับนี่ นี่ครับ ก็ ในเป็นสูตรที่ลงตัวของผมแล้วนะครับเนาะไอสูตรนี้นะครับใช้มานานมากแล้วนะครับ จนลูกค้า ต้องกลับมาซื้อซ้ำอย่างแน่นอนนะครับจนลูกค้าติดใจแล้วนะครับแถวบ้านผมนะครับเนาะยุ้ย <laughs> พูดคุยไปหรือเปล่า <laughs> แต่ของผมเป็นสูตรชั่งตวงนะครับทุกอย่างนะครับนี่ รสชาติก็เวลาเราไปขายปลาหมึกนะครับ ที่ทำให้ลูกค้าติดใจว่าน้ำจิ้มนะครับจะไม่เปลี่ยนไปมากครับในแต่ละวันนะครับเนาะรสชาติของเขาจะคงที่นะครับ นี่ เห็นไหมทุกคนนี่ครับน้ำจิ้มของผมก็ออกมาเหนียวๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับมือใหม่นะแนะนำเลยนะครับให้ใช้พริกแดงจินดานะครับ ที่ผมแนะนำไปนะครับนี่ครับ ปั่นเข้าไปนะครับนี่ครับ โอ้ยสีสันเวลาราดกับปลาหมึกนี่ทุกคนนี่ครับ ก็ได้เพื่อนๆก็ได้คงได้ความรู้เล็กๆน้อยๆไปนะครับเนาะก็ยินดีกับเพื่อนๆที่ได้เข้ากลุ่มจริงๆนะครับที่ผมให้เข้ากลุ่มฟรีนะครับเนาะก็ดีใจด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ได้คุยกับคุณแม่เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะมีคอร์ส สอน ทำน้ำจิ้มปลาหมึกย่างในสูตรของผมนะครับ ฉบับใช้จริงนะครับจากประสบการณ์เจ็ดปีนะครับที่ขายมานะครับ นี่ครับ อย่างที่หนึ่งนะครับอันสำคัญสุดมันก็คือน้ำจิ้มเลยครับถ้าลูกค้าซื้อน้ำจิ้มเราปุ๊บ ไม่อร่อยครั้งที่สองจะไม่มีมานะครับครั้งที่สองไม่มีมาแน่นอนถ้าน้ำจิ้มเราทำ ไม่อร่อยเลยนะครับ ก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่พลิกผันชีวิตของเรามาเหมือนกันนะครับเนาะ อย่างเราไปทดสอบสูตรก็ต้องเสียค่าพริกค่าอะไรไปนะครับผมก็ได้คุยกับคุณแม่ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับว่าผมจะสอนในคอร์สของ Facebook นะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นหน้าตาน้ำจิ้มแบบนี้เลยนะครับก็ในในกลุ่มก็จะสอนทุกอย่างนะครับเนี่ยครับ มีอะไรก็จะสามารถทักเฟซส่วนตัวผมมาได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ได้เข้ากลุ่มเรียนนะครับเนาะนี่ เดี๋ยวผมจะแปะ ชื่อสำหรับท่านไหนที่สนใจนะเดี๋ยวผมจะแปะ ชื่อ Facebook ของผมนะครับ ก็ลองทัก ลองทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับสำหรับมือใหม่สำหรับท่านไหนที่น้ำจิ้มยังไม่ลงตัวก็ ลองเอาไปดูนะครับ ผมเชื่อว่าน้ำจิ้มสูตรนี้นะครับจะสามารถสร้างรายได้ให้ท่านได้ เลี้ยงครอบครัวให้ท่านได้ยาวเลยนะครับตลอดอาชีพ ตลอดอายุของเรานะครับถ้าจับจุดดีๆนะครับ ได้ทำเลดีๆนะครับน้ำจิ้มสูตรนี้ก็ ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับผมขอการันตีแบบนี้เลยนะครับเนาะ นี่ในนั้นก็จะมีเทคนิคหลายๆอย่างนะครับเวลาน้ำจิ้มเราขายไม่หมด เราจะทิ้งไหมไม่ต้องทิ้งนะครับผมสามารถ เราสามารถกลับมาใช้ได้อีกนะครับมันก็มีเทคนิคของมันอยู่นะครับของเราไม่ใช้สารกันบูดอะไรใดทั้งสิ้นนะครับ ใช้วัตถุดิบธรรมชาติหมดเลยนะครับก็จะออกมาเหนียวๆแบบนี้นะครับทุกคน สำหรับท่านไหนที่สนใจเดี๋ยวผมก็จะ เขียนแปะลิงก์ Facebook ของผมนะครับให้ลองถามลองสอบถามกันเข้ามานะครับขอเข้ามาเป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่ ดูคลิปช่วยกัน สอบถามอะไรกันเข้ามานะครับถ้าผมตอบได้ผมก็ยินดีตอบทุกอย่างนะครับ นี่ครับแต่ไอตัวน้ำจิ้มนี้ มันเป็น อะไรอ่ะมันเรียกว่าโหมัน มันยิ่งกว่าเงินตาอีกนะครับที่ผมใช้เวลาสะสมมาเจ็ดปีนะครับ ขายได้จริงนะครับเพราะผมขายทุกวันนะครับ ก็โอเคนะครับทุกท่านยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินมีทองใช้นะครับในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ในยุคที่เราต้องมีอาชีพติดตัวแล้วนะครับที่มันสามารถเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับเนาะยังไงท่านไหนที่สนใจก็ลอง ส่งคำขอเข้ามาเป็นเพื่อนผมใน Facebook ได้นะครับเนาะ ท่าน สงสนอุ้ย งงกับอะไรนะครับว่าต้องทำยังไงนะครับก็ลองมาสอบถามกันก่อนได้นะครับเนาะโอเคนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับ